ครับก็เดี๋ยวเช็คเอาท์จากโรงแรมครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปโทราโกะกันต่อนะครับวันนี้ซื้อทัวร์ไว้นะครับเป็น day tour ก็ไปตามตารางทริปของทัวร์ว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็กำลังจะรีบเดินไปที่ Family Mart ที่เป็นจุดที่นัดทัวร์ไว้นะครับอยู่หน้าสถานีหัวเหลียนครับ ครับก็ถึงเวลาทัวร์แล้วก็กำลังเดินไปที่รถครับอันนี้ก็คือลูกทัวร์วันนี้นะครับ
Travel agent gave me another phone number, so I found that just in front the Family Mart at another side. Okay.
ครับสำหรับที่แรกของทัวร์ที่เรามาถึงก็จะเป็นที่ที่เรามาเมื่อวานนะครับก็คือQixingtan Beach นะครับ ก็ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาในตอนเช้านะครับวันนี้ฟ้าค่อนข้างปิดนะครับ ไม่ค่อยมีแดดแล้วก็หมอกเยอะนะครับหวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตกเนาะ สำหรับในช่วงเช้านะครับที่นี่ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับคนจะน้อยกว่าตอนเย็นเยอะเลยแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยจะเห็น เรือประมงนะครับ ไม่รู้ว่ามาจอดทำอะไรแต่ว่า ตอนช่วงเย็นที่มาเมื่อวานเนี่ยไม่มีเรือประมงเลยนะครับ ครับก็เราก็ใช้เวลาอยู่ที่ Qixingtan ครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่รถบัสนะครับ ก็ก่อนขึ้นรถบัสก็จะมีห้องน้ำก็สามารถจะแวะขึ้นห้องน้ำได้ก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นรถบัสนะครับ ครับสำหรับทัวร์เขาก็ provide ตัวโบรชัวร์นะครับ ของ Taroko National Park มาให้นะครับ
Made from marbles. 因为大理岩溶出的碳酸钙还有让水带了一点蓝色。At your right hand side far away, you can see a suspension bridge hanging there. It's 152 meters above the river. We are going to walk on that this afternoon. 布洛湾吊桥，离河边有152公尺。
เขาก็เดินตามทัวร์ไปก่อนนะครับ ก็เหมือนเป็นเหมือนอุโมงค์ อันนี้ไม่ได้ฟังว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ก็ทุกคนใส่ helmet นะครับ ป้องกันหินร่วงใส่หัวนะครับ ดูสีของชั้นหินสิครับ ก็ว่าถึงบางอ้อแล้วว่าทำไม มีคนในทัวร์มาถามว่า เอ้ยมาบอกว่า you cool man อ๋อเนี่ยใส่หมวกแคปข้างใน แล้วก็ใส่ helmet ใส่สองชั้นเลย ฮาดี อันนี้ก็จะเป็น หน้าผาที่เป็นเหมือนผู้หญิงกำลังกินน้ำมองกันออกไหมเอ่ย อันนี้ก็เป็นจุดที่ทานอาหารเที่ยงนะครับ ก็ออเดอร์ข้าวไป1เซตนะครับ แล้วก็นั่งทานไปดูวิวไปนะครับ
Philippines, Malaysia, Philippines, Indonesia, this area. So you can see celebrating in their living room. And the video there shows you how the people put the facial tattoo on. Okay, talking about facial tattoo. Before that, I translate in English. 这个16个原住民族在
เดี๋ยวเรามาเดิน trail กันครับ ก็เดิน trail นี้ก็ระยะทางไม่ได้ไกลครับ น่าจะเดินประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สุด trail ก็จะเป็น suspension bridge นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น suspension bridge นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน ก็มาเดิน trail กันอีกหนึ่ง trail นะครับ วันนี้ธรรมชาติสุดๆ จะว่าไปมาเที่ยวที่ทาโรโกะก็มาทัวร์ก็ดีเหมือนกันครับ ก็ ทัวร์เนี่ยเขาจะพาไปทุกจุดที่เป็น Highlight เลย แต่ว่าถ้าเรามาเองเนี่ยบางจุดเราอาจจะไม่ได้ไป เพราะว่ารอบรถเนี่ยมันน้อยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองหาทัวร์ในอินเทอร์เน็ตดูครับ
ศาลเจ้าฉางชุน อีกหนึ่งจุดแวะยอดนิยมในอุทยานแห่งชาติทาโรโกะ เป็นศาลเจ้าที่ตั้งอยู่บนหน้าผา และยังมีน้ำตกลอดผ่านด้านใต้ของศาลเจ้า ทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดแปลกที่น่าสนใจเหมาะแก่การถ่ายรูป
มื้อเย็นของเราในวันนี้ครับ ก็ได้เพื่อนใหม่จากทริปมานะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะกลับไทเปกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว งวดนี้เดี๋ยวจะลองนั่งรถไฟที่เป็น รถไฟเร็วธรรมดานะครับ โดยที่ไม่มีการจองที่นั่งล่วงหน้า เราจะดูว่าวันนี้เรากลับไทเปเราจะได้นั่งหรือเปล่า ซึ่งรถไฟธรรมดาเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 40 นาทีถึง 3 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถไฟที่เป็น express ด่วนก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ก็เพิ่มเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง จะมาดูว่าเราจะได้นั่งกันหรือเปล่าครับ ในที่สุดเราก็ได้ที่นั่งบนรถไฟนะครับ ยังเหลือที่นั่งเยอะเลย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe 35 Plus Journey ด้วยนะครับ